เป็นเสียงอะไรไม่รู้เหมือนนะ
ครับสวัสดีผมนะเดี๋ยวผมเมฆ สายเดินป่านะครับผมนะวันนี้ผมก็ จะพาเพื่อนหน้าไปนอน อ่า บนหน้าผานะครับผมนะ หน้าผาสูงมองเห็นวิว ในหมู่บ้านนะครับผมนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะผมนะก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะผมนะ กด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมวันนี้เรา จะเดินทางไปหน้าผานะผมนะ ต้องรีบเดินกันนะมันจะมืดนะครับผมนะ เราเราเจอบนหน้าผาแล้วไปครับ ก็ตอนนี้นะผมนะ เราก็ถึงที่แคมป์แล้วนะผมก็จะอาจจะแคมป์ตรงนี้นะเพื่อน นี่เลย นะเอ้ยผม มาเจอ ใครไม่รู้นะทำกระต๊อบเก่านะเพื่อนนะ กระต๊อบไอ้ ที่กระต๊อบล้างนะไอ้ที่นอนล้างไม่รู้ของอะไรทำมาเก่าแก่นะ นี่ แล้วผมเข้ามาอยู่ในป่าเลยตึกเหมือนนะผมนะ นะฮะรอบๆมีต้นไม้นะ เลย ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะผมนะ นี่ก็จะมีน้ำตกเลยนะครับผม เป็นน้ำตกนะ รอบๆนี่จะเป็นหน้าผาหมดเลยนะครับผม นะฮะเป็นหน้าผาหมดเลยนะ น้ำ ก็โอเคนะว่าน้ำใส บนก็จะเหมือนจะเป็นน้ำตกนะวันนี้ ยังไม่เหมือนยังไม่เคยมานะครับผม อ่ะเราจะไปเคลียร์ที่ ที่เราจะไปนอนนะครับผม นี่เลย นะฮะ ว่า จะเตรียมที่นอนนะ เจอนอนเคลียร์ที่นอนครับ วันนี้เราก็ ก่อไฟนะเริ่มติดแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปหาฟืนก่อนครับผม ซึ่งคนยังเก็บอยู่นะ อ๋อมาอย่างเดียว อุ้ย ก็ ป่า ตายหนึ่งแห่งนะ หนึ่งแห่ง มีคนมาทำกระต๊อบนะหมูนะ น่าจะขายพอสมควรนะ อืมก็มีเส้นเปียกนะมึง ต้นไทรหนึ่งต้นนะครับผมนะ นี่ตัวใหญ่ แล้วก็ ทวันเล็งนะ จุดไหน ไม้แห้งอะ ไปเอาเจอเป็นไฟ ไปยังที่แคมป์นะครับผม นี่คือ เนี่ย นี่นะผมเราจะเป่าไฟกันนะผม ครับผมนะวันนี้เราก็ได้ ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะอันนี้ ก็ มีลูกไม้นะเพื่อน เออ มันกินได้นะฮะมันจะเปรี้ยวนะ ถ้าอยู่ปลาดิบมันลูกมันจะใหญ่นะ ไปดูต่อให้ดูนะผม นี่นะเพื่อนนะนี่ เป็นลูกมันเปรี้ยวมากนะนี่เช้าเก็บให้ดู ซึ่งนกชอบกินมากนะครับผมนะโอ้ควันไฟ เนี่ย ตรงนี้ จะมีกระต๊อบนะไอ้มันเหมือนกับเขาทำที่นอนนะ แต่ เป็นที่นอนนะ ไม่รู้ใครทำไว้ได้ผมนะ ซึ่งเก่าพอสมควรแล้ว มันจะมีหลังคาด้วยนะ ผมไม่รู้อะ แล้วก็เราขอไฟติดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราหาฟืนเพิ่มนะผม อาจจะต้องเดินมาหาฟืนเพิ่มนะ ตอนนี้เราอยู่โคตรหน้าผานะ หน้าผากว้างมากเลยซ้ายขวา เป็นหน้าผาต้นไม้ใหญ่ พาไปดูลูกไม้ เหมือนเป็นลูกไม้แบบนี้นะ นี่ครับผมนะ คือลูกเปรี้ยวมากนะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าลูกเปรี้ยวมากนะ ลูกมันจะเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับผมนะคือเปรี้ยวมากนะครับผม คนน้ำคนน้ำผาเนี่ย ส่วนมากก็มีพวกไม้ ไม้ไผ่นะเนี่ย ก่อไฟ แล้วผมก็จะสำรวจดูว่า ตรงไหนพอมีฟืนบ้างนะ มันจะเป็นน้ำตกนะ อ๋อน้ำตกนี่ไหลมานี่ นี่มันใหญ่ โอ้โห ตรงนี้จะชันมากนะ มากนะ นี่คือทางชันมากนะ เดี๋ยว ผมจะหาตัดไม้นะ ไว้ทำไว้ทำที่ ต้มมาม่านะครับผมนะมาม่ามากิน ขอไปฟืนจับกันนะผม นี่นะฮะ เหมือนเขาจะมาตักน้ำไว้นะ แต่ขุนน้ำยังไม่มีพวกอันนี้นะพวกตะกอนพวกตะไคร่น้ำเลยนะ ก็แค่ไป ก็มีคนมากรอกทิ้งไว้นะผมนะ ซึ่งตอนที่ เขามาเที่ยวมั้งว่า ไม่รู้ว่าช่องไหนนะผมนะที่มาทำไว้นะ มันเป็นน้องวัดหรือเปล่า เอาว่าเดี๋ยวผมหาตัดไม้กันนะผม ก็ นี่นะผมนะ ยินเสียงลูกไม้มันตกอยู่แถว นี่นะผมนะมันส่องมาเมื่อกี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไร อาจจะเป็นลูกไม้หรืออะไรสักอย่างนะตก อืมจุ่มเลย อาจจะเป็นพวกลูกไม้นะผมนะ คืนนี้นะผมนะก็บรรยากาศดีมากนะก็ไม่หนาวมากนะผม เมื่อคืนผมเองก็ไม่ได้ทำอาหารนะครับเดี๋ยว ฟ้าผมไม่หิวนะ ผมก็เพิ่งจะกินจากบ้านมา ตอนอาจจะเป็นช่วงเช้านะผมนะผมอาจจะต้มมาม่า ก็คืนนี้ผมเองก็ได้มาคนเดียวนะครับผมนอนนอนในป่านะครับ ได้มานอน ป่าแห่งนี้ผมไม่ค่อยได้มานานแล้วนะ ผมจะมาตั้ง อย่างนี้ผมอาจจะเดินตั้งแต่ปี ห้าสิบ น่าจะห้าสิบกว่าไอ้ห้า ปีห้า น่าจะปีสี่ห้านะผมนะ น่าจะมันปีสี่ห้าแล้วผมนะ อ่านานแล้วเหมือนกันนะผมเดินเดินทางนี้ ตอนผม รุ่นๆแล้วผมนะ มีนะมีลมมันบางช่วงนะเพราะ ผมอยู่ในหุบนะ ไม่มีลูกไม้นี่นะที่ผมชี้ให้ดูที่ว่า ลูกมันแดงๆเปรี้ยวนะนะกินได้นะผมนะคือตัวเนี้ย มันจะมีสองสายพันธุ์นะมันจะมีสายพันธุ์ใหญ่และสายพันธุ์เล็กตัวนี้ ถ้าปลาดิบมันจะเป็นลูกใหญ่นะปลาดิบชื้นนะผมนะ ถ้าเป็นพวก ยูตะเข็บนะมันจะลูกเล็ก เรามีทางเช้าแล้วเป็นว่านกกินดีมาก ผมสังเกตว่านกกินเหลือแต่ ข้างล่างนะข้างบนกินหมดแล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะผมนะ
เวลาตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดครับผมนะ ผมได้เสียงเหมือนลูกไม้ตกลงเลย ก็มาดูอาจจะเป็นหนูนะผมนะ ก็เป็นว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมก็จะอัปเดตเพื่อนดูนะผมนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะกลับไป นอนต่อนะครับผมนะ จะเจอกันใหม่ เจอกันอีกทีตอนเช้านะครับผมนะ อ๋อ ก็ นอนต่อนะครับผมนะเจอกันตอนเช้า ครับผม
นี่ครับ ที่พักร้างในป่านะผมนะ ซึ่งน่าจะ เกือบปีมั้งนะผมว่าเก่าขนาดนี้นะ นี่เป็นหลังคาไม้ไผ่หลังคาไม้ลวกนะไอ้ไม้ไผ่ ไม้นวลนะผมนะที่ทำเป็น เขาจะสับเป็นไปซ้ายขวาซ้ายขวา ที่ไม่น้ำไหลได้ แต่ผมไม่รู้ว่าของใครนะ เพราะตอนนี้มันได้พังลงมาแล้วนะก็จะเป็นเสา เพราะว่าเถาวัลย์เนี่ยน่าจะทับ เพราะว่าเถาวัลย์มันขาดลงมาแล้วนะอืม ไป ขาดลงมา ก็มีลูกไม้อะไรไม่รู้นะเปรี้ยว อุ้ยอุ้ยมา ไม้เขกโอ้โหเขกไม้นั่นนี่ นั่นเบอร์นั่นนี่ นะ เป็นพวงนะนะ นี่ครับ กินได้มันนั่นเปรี้ยวมากนะ อืม อืม มันเปรี้ยวจัด เปรี้ยวจี๊ดเลยนะ นี่ใครรู้ก็ช่วย มันดูได้ปะ ไม่รู้เป็นแบบนี้ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะผมนะ นี่ครับ นี่ต้นมันอะไรไหม ต้นมันใหญ่นะนี่ต้นต้นเล็กๆลูกมันเยอะนะลูกมันเยอะอย่างยอดเยอะลูกเต็มเลยละ แต่ผมไม่รู้ว่าลูกอะไรนะผมนะ อ่ะเอาเป็นว่านะผมนะผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับผม ไปเจอกัน นี่ครับเพื่อนนะผมเจอหม้อเก่ามากเลยนะ บอกหม้อเก่านะ นี่ หม้อเก่าหนึ่งลูกนะ สองก็มีจานนะ ขอบคุณน้ำนะครับผมนะ เหมือนมีคนมานอนนะผมนะนี่ นี่ เฮ้ยกระเป๋าแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีคนนอนนี่นะ เนี่ย กองไฟด้วยเพื่อนด้วยใครวะ เนี่ยมันมีคนมานอนนี่นะต้องมาม่ากินด้วยวะ ก็นี่ฮะหม้อเก่านะ ใครมานอนนะนี่ หม้อเก่านะผมเนี่ย ไม่รู้นะฮะใครมานอนเนี่ย เดี๋ยว เหมือนกันทางแก้วนี่ เอามาอีกเต็มเลย น้ำตกนะ หน่อไม้เยอะนะผมนี่ ไปหน่อไม้ ครับผม ทางต่อนะผม เนี่ยฮะอะไร หน่อไม้ตรงนอกใต้เสือนั่นแหละ โอ้หน่อใหญ่ดี โอ้ สามสี่หน่อนะ นี่หน่อสองหน่อ เด็กในกองนะ นกร้องนะผม ไปนะครับดีกว่านี่ครับผมแล้วผมเจอห้างร้างในป่า ซึ่งผมก็เดินเข้ามานะ เมื่อวานเมื่อคืนเดินเข้ามาไม่เจอนะมันมืดแล้ว แต่เสียง มีคนคุยอยู่บนห้างนี้แต่ไม่รู้ของใครนะ ก็เอาเป็นว่านะผมนะแต่ผมจะตามเช็คดูทีว่า ห้างตรงนี้เป็นของใครนะผมแล้ว แล้วเสียงที่คุยเมื่อคืนเนี่ยคือเสียงใครนะ แล้วผมจะ ว่างๆผมจะมานอนเฝ้านะว่ามันมีเสียงใครอยู่บนห้างใบนี้นะแต่ผมไม่รู้เสียงใครเมื่อคืนแต่เสียง คนคุยกันสองคนนะผมได้ยินแต่ผมไม่ได้เอะใจไง ผมก็คิดว่ามันคุยกันข้างล่างนะ แล้วพอผมก็ไม่เห็นนะผมหาหมอไม่เห็น โดยสรุปแล้วนะเสียงอยู่บนห้างนะผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะตามดูทีนะว่าของใครผมไม่แน่ใจกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ก็ตื่นเราก็ได้ตื่นสักพักนะผมนะ วันนี้ตื่นมา ก็ก่อไฟต้มต้มน้ำนะผมนะกินมาม่านะผมนะนี่เลย อืม นะ นะ ซึ่งเมื่อเช้าผมเจอกระรอกหลายตัวนะแต่ผมไม่ได้ นะเห็นมากินลูกอันนี้นะเพื่อนนะนี่นี่ นี่ ไป อ่ะ ลุงบอกเพื่อนดูไปวันนี้อ่ะ เยอะมากมันกินเยอะมากนะ แต่ผมไม่ถ่ายไว้นะ บรรยากาศเมื่อคืนช่วงเช้านี่เย็นมากเพื่อนนะบอกเลยว่าเย็นเลย อากาศเย็นเลยนะผม นะ แต่ลองเช้ามีเก้งร้องนะเออนุ่งลืมบอกเพื่อนนะเมื่อเช้ามีเก้งร้องนะผม คือ ผมไม่ถ่ายนะถ่ายไม่ทันนะเสียงร้องข้างบนเลยนะ เสียงมันร้อง เนี่ยหลังข้างหลังผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนหน้าผาเนี่ย ร้องดังมากนะผมนะ ตกใจเลยนะผมไม่รู้เสียงอะไรลืม คือเสียงพวกมือนะไม่ใช่เสียงเก้งนะเก้งมันร้อง เหมือนกับว่าได้กลิ่นควันนะผมนะ ก็นะตอนนี้ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะมาม่าเสร็จ ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนของผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด กด แชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อมีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฝากความกรุณาด้วยนะครับผมนะ ก็ผมอาจจะเป็นเด็กใหม่นะที่ ยูทูบในปีกว่านะแต่ผมก็ทำงานด้วยนะผมก็ไม่ได้ดันช่อง สักเท่าไหร่เพราะผมต้องมีภาระทางครอบครัวนะผมนะ ตอนนี้ อ่าพ่อเองก็ได้เสียไปละแต่แม่ผมนะแม่กับลุงผมต้องดูแลก็ ยังมีภาระนิดหน่อยนะผมนะแล้วก็ลูกสาวหนึ่งคนนะผมนะตอนนี้ลูกสาวก็ สิบเอ็ดขวบละเอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดขวบนะ ก็อยู่ป ห้าจะขึ้นป หกแล้วครับผม ก็เอาเป็นว่านะผมนะคลิปนี้ก็ ก็ต้องขอบเพื่อนนะฮะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผมนะและ ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ที่หน้าเดี๋ยวที่หน้าพาไปไหนเดี๋ยวเจอกันนะผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย